สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่จะเอานะครับ หน้าจอมือถือนะครับขึ้นไปบนทีวี นะครับเราจะทำได้ยังไงอย่างแรกนะครับที่เราจะทำนะครับเราก็ต้องเปิดทีวีขึ้นมาทีวีของเราเป็นสมาร์ททีวีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเข้าไปที่ปุ่ม Home นะครับ เสร็จแล้วให้ไปเลือกทีวีของเรานะครับให้ใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายเป็นอินเทอร์เน็ตอันเดียวกับที่เราจะใช้กับมือถือนะครับถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านก็ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านเหมือนกันนะครับก็ไปเลือกนะครับ นี่นะครับเข้าไปตรงตั้งค่าปุ๊บนะครับเสร็จแล้วเลือกที่เครือข่ายนะครับ เนี่ยนะครับเราต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกับที่จะใช้กับมือถือนะครับ นี่ครับจุดตรงที่เครือข่ายไร้สายนะครับเราต้องเลือกตอนนี้ผมเลือกศิลาโรจน์ 2.4 นี่นะครับ มันจะมีให้เลือกหลายๆอย่างนะครับแต่เน็ตบ้านเราเป็นศิลาโรจน์ 2.4 เราก็เชื่อมต่อมาดูในฝั่งของมือถือก็เชื่อมต่อกับเครือข่ายของ ศิลาโรจน์ 2.4 เหมือนกันนะครับเครือข่ายศิลาโรจน์ 2.4 เหมือนกันขั้นตอนถัดไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ การไปลงแอปแอปหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้มันลิงก์ระหว่างมือถือของเรากับ โทรทัศน์นะครับแอปนั้นชื่อว่า eShare นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดแอปกันเลยเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะครับแล้วก็เข้าไปหาคำว่า eShare นะครับ ESHARE นะครับเข้าไปเลยนะครับ แอปที่เราจะเลือกใช้ตัวนี้เลยนะครับตัวสีแดงๆแล้วก็มีขีดนี่นะครับเข้าไปทำการติดตั้งปึ้ง การเปิดนะครับ อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพ นะครับนี่ใส่ไปทั้งหมดปุ๊บ แล้วก็อนุญาตให้แสดงทับแอปอื่นๆด้วยปุ๊บนะครับ ตัวข้างบนนะครับที่เขียน eShare 4132 นะครับเราไปกดตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันจะเริ่มค้นหาแล้วนะครับว่าโทรทัศน์เราเครื่องไหนที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันบ้างนะครับของเราเนี่ย มีอยู่ในเครือข่ายแล้วนะครับเสร็จแล้ว นะครับขั้นตอนถัดไปเรากดที่ Mirroring นะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ ปึ้งนะครับเขาบอกว่า eShare จะเริ่มจับภาพทุกอย่างนะ เรากดว่า ไม่ต้องแสดงอีกก็ได้นะครับแล้วก็เริ่มเลย ปึ้งหน้าจอเราขึ้นมาแล้วนะครับหน้าจอผมกับหน้าจอเขาเหมือนกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เราลองเข้าไปเลยครับทำได้ทุกอย่างนะครับตอนนี้ ปั๊บ เห็นไหมครับ เล่นเกมได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ เป็นไงครับ หน้าจอขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ เราก็สามารถจะดู นะครับ ตอนนี้สามารถเล่นเกมผ่านจากหน้าจอมือถือไปทีวีนะครับหน้าจอที่ผมถือกับหน้าจอทีวีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีสมาร์ททีวีแล้วก็ต้องการให้หน้าจอบนมือถือไปปรากฏบนทีวีทำได้ง่ายมากๆกับแอป eShare นะครับ ท้ายนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ